เลยว่าถ้าตายขนาดเนี้ยอบายแน่นอน
อืม
เรารู้เลยขนาดนั้นว่ามันจิตสุดท้ายก่อนตายเราเนี่ยมันเกาะอยู่กับความเจ็บปวดตลอดเวลา
เพราะฉะนั้นอาจารย์จะบอกว่าถ้าสมมุติเราตายสภาพไหนเราก็ไปเกิดภพนั้นแหละ
ใช่ความลาดเอียงเทเอียงของความคิดเราในขณะนั้นอ่ะมันโฟกัสอยู่กับอะไรมันก็จะนำไปสู่การเกิดแบบนั้น
ถ้าสมมุติว่าผมบอกว่าวันสุดท้ายของชีวิตผมบอกว่าฉันยินดีจะตาย
อืม
ฉันใช้ชีวิตมามากเพียงพอแล้ว วันนี้เป็นวันสุดท้ายของฉันแล้วฉันยอมรับ
อืม
ผมก็คงไม่ลงอบาย
มันต้องดูว่ายอมรับแบบไหน
อ่า
ยอมรับแบบ กูไม่รอดจากตรงนี้แล้วอันเนี้ยยังไปอบายอยู่เพราะว่ามันก็มีความเศร้าหมองเจืออยู่
อ่า อ่าฮะ เขาเรียกอะไรนะ ยอมจำนนด้วยหลักฐาน
อะไรประมาณนั้น
ครับครับครับ
คือมันยังไม่อยากตายหรอกแต่มันต้องตายอ่ะ
อ่า แต่มันต้องตาย
ก็คือเอาวะเอาอย่างไรก็เอาอย่างเงี้ยมันจะเป็นอะไรก็เป็นไปอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ยังเกาะเกี่ยวอยู่กับอกุศลอยู่
อืม อืม อ่า
แต่การที่จะตายไปสุคติโลกสวรรค์เช่นอะไรการระลึกนึกถึงบุญกุศลที่เคยทำมาในตลอดชีวิต
อืม
หรือการระลึกพิจารณาใคร่ครวญตามหลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า
อืม
โดยมีสติจดจ่อลงที่มันเลยอันเนี้ยรอด
ฉันกำลังจะตาย
พิจารณาความตาย
พิจารณาความตายว่ามันเป็นเรื่องปกติ
รอคอยเลย ถูกต้อง
มันเป็นไตรลักษณ์มันมีเกิดขึ้นตั้งอยู่และตอนนี้มันก็กำลังจะดับไปแล้วนะ
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องนี่เลยหลักการเลยถ้าพิจารณาตามนี้ได้สุคติโลกสวรรค์แน่นอนหรือถ้าไม่ได้สุคติโลกสวรรค์สิ่งที่เราสามารถพิจารณาใคร่ครวญรอคอยการตายในขณะนี้ได้เราจะรอดพ้นจาก การเกิดอีกก็ได้เช่นได้ความเป็นอริยบุคคลก็ได้
อือฮึ
ถ้าเราสามารถละสังโยชน์เบื้องต้นได้ดังนั้นถ้าในก่อนตายพิจารณาความตายแล้วมันเกิดถอนสังโยชน์ออกได้ก็คือเห็นแล้วว่าไม่มีอะไรเป็นของเรา
อาจารย์ต้องอธิบายคำว่าสังโยชน์แล้ว
สังโยชน์เนี่ยแปลว่าเครื่องร้อยรัด
อ่าฮะ
เครื่องร้อยรัดทำให้เราเนี่ยเกิดตายในสังสารวัฏเนี่ยไม่จบไม่สิ้น
อืม
เพราะฉะนั้นสังโยชน์เนี่ย มันมี10ข้อ
ครับ
มันมีเบื้องต่ำกับเบื้องสูง
ครับ
เบื้องต่ำเนี่ยจะได้อริยบุคคล3ประเภท
ครับ
โสดาบันสกทาคามีอนาคามี
ครับ
3ระดับเนี้ยจะต้องละสังโยชน์เบื้องต่ำให้ได้ดังนั้นเราเนี่ย ถ้าเราปฏิบัติธรรมในฐานะพวกเราฆราวาสเบื้องต้นที่ต้องทำได้ละสังโยชน์ข้อแรกให้ได้สักกายทิฏฐิเห็นว่าไม่มีอะไรเลยเป็นของเรา
ครับ
เห็นเลยว่ากายนี้ก็ไม่ใช่ของเราความเป็นตัวเป็นตนของเราไม่มีอยู่จริงถ้าใครรู้เห็นตามนี้ได้นั่นแหละละสังโยชน์ข้อแรกได้
ครับ ขันธ์ห้า
ขันธ์ห้า
อืม
ถ้าต้องเห็นว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เรา
อ่า
ถ้าเราเห็นไอ้ตัวเนี้ยตัวแรกเป็นประเด็นจวดหัวขึ้นมา
ครับ
อันเนี้ยเรียกว่าโสดาปัตติมรรคเลย ได้มรรคแล้ว
ขันธ์ห้านี่ยังไม่โสดานะ
ถ้าเห็นว่าไม่ใช่เรา
ถ้าเห็นว่าไม่ใช่เรา
ไม่ใช่โสดาแต่เป็นโสดาปัตติมรรค
อ่าฮะ
ยังไม่เป็นโสดาปัตติผล
ครับ
ดังนั้นคำว่าโสดาปัตติมรรคหมายความว่าอะไรละสังโยชน์เบื้องแรกได้เบื้องต่ำข้อแรกเลย
ครับ ครับ
แล้วเหลืออีก2ข้อแล้วพระพุทธเจ้าการันตีไว้ว่าถ้าโสดาปัตติมรรคละสังโยชน์ข้อแรกได้แล้วอีก2ข้อเนี่ยจะละได้
อืม
ก่อนตาย นั่นหมายความว่าจะไม่ตายก่อนได้ความเป็นโสดาปัตติผล เพราะยังไงสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาเป็นผู้ที่เจริญขึ้นอย่างเดียวไม่มีตกต่ำอีกแล้ว
อ่า
ก่อนตายยังไงก็ได้โสดาบันแน่นอน
คือถ้า ผมขอพูดภาษามนุษย์ละกัน
อืมอืม
ถ้าคุณไม่ยึดติดกับตัวตนตัวกูของกูเนี่ย
ใช่
กูอยู่วันนี้กูจะตายวันนี้อะไรมันก็แค่ เล็บผมขนฟันหนังเดี๋ยวมันก็หายไปเนี่ย
อืม อืม
ถ้าละได้แล้วเนี่ย ยังไงก็โสดาบัน
ถูกต้อง ถ้าเห็นได้ละได้แต่จะเป็นโสดาปัตติผลก็ต้องละอีก2ข้ออันแรกเนี่ยเห็นว่าไม่มีอะไรเป็นของเราอันที่สองเนี่ยหมดสิ้นความสงสัย
อืม ครับ อืม
สงสัยในพระรัตนตรัยสงสัยในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า
อืม
สงสัยในการปฏิบัติได้มรรคได้ผลของตน
อืม
ว่าตัวเองยังเป็นอะไรอยู่ยังได้จริงไม่ได้จริงยังยึกยักสงสัยอันนี้ยังไม่ใช่
ว่าเฮ้ยพุทธเจ้ามันพูดจริงปะวะ
ใช่ใช่
เฮ้ยที่กูทำอยู่มันถูกปะวะ
ถูกต้องนี่แหละ
เฮ้ยกูกำลังจะตายแล้วนะถ้าตายแล้วกูจะได้ไหมวะ
อ่า ถูกต้องถูกต้อง
โอเคครับ
ถ้ายังสงสัยอยู่ก็ยังไม่ใช่
ยังไม่ใช่
เพราะฉะนั้นต้องละความสงสัยตัวนี้ให้ได้
อืม
ก็ได้สังโยชน์ตัวที่สองถ้าสิ้นสงสัยเมื่อสิ้นสงสัยแล้วทำมรรคต่อไปทำเหมือนเดิมเลยสมถะวิปัสสนาเหมือนเดิมจนเดินไปสู่ความเป็นโสดาปัตติผลข้อสุดท้ายคือละสังโยชน์ข้อที่สาม
สังโยชน์สอง ครับ
ศีลพัตตปามาส
อือฮึ
คืออย่างลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธ
ครับ
พระธรรมพระสงฆ์
ครับ
คำว่าสามอย่างเนี้ยไม่หวั่นไหวเลยหมายความว่าอะไรไม่แบ่งปันใจให้ใครอีกแล้วไม่ไปเชื่อสมณพราหมณ์เหล่าเอื่นไม่เชื่อเพื่อเทพเทวาไม่ไปไหว้สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาไม่อีกเลยตัดออกเพราะอย่างลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าเท่านั้น
แต่ผมกล่าวทุกรอบนะอาจารย์ อาจารย์
อืม
อะไรนะพุทธังสรณังคัจฉามิทำผมกล่าว3
เออ
รอบด้วยนะ
เออ
แต่กูไม่เคยทำเลย
นั่นแหละปัญหาเออเพราะฉะนั้นการเข้าถึงพระรัตนตรัยเนี่ยต้องเข้าถึงโดยใจ
<laughs> อืม
โดยสติสัมปชัญญะโดยความรู้สึกนึกคิดจริงๆคือการถอนออกแต่จะถึงพระรัตนตรัยต้องผ่านสองข้อแรกมาแล้วนะเพราะสังโยชน์เนี่ยมันเป็นเหตุเรียกว่าปฏิจจสมุปปนธรรม
ครับ ครับ
อาศัยเหตุในการเกิดเมื่อข้อ1ละได้ข้อ2ถึงละได้เมื่อข้อ2ละได้ข้อ3ถึงละได้
อืม อืม
เพราะมันเป็นขั้นลำดับของมัน
โอเคผมเข้าใจต้องไม่มีตัวตนไม่ยึดติดกับตัวตน
อ่า ใช่ ใช่
แล้วก็ไม่สงสัย
ถูกต้อง
พอไม่สงสัยแล้วก็จะสิ้นสงสัยทุกอย่างยันพระรัตนตรัย
พระรัตนตรัยใช่เราก็เลยไม่หวั่นไหวกับอะไรอีกเลยอ้าวเลิกความหวั่นไหวบวกกับอะไรศีลห้าบริบูรณ์
ศีลห้าบริบูรณ์
ศีลห้าบริบูรณ์ขนาดไหนไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อย
เข้าเรื่องดีกว่า
เออ
รายการบาร์เทนเดอร์เนี่ยผมแม่งขี้เมากินเหล้ามากเลยอาจารย์
<laughs>
แต่ผม บอกลูกน้องบอก กูไม่ผิดศีลห้า
อืม
ผมผิดไหม
เรื่องการกินใช่ไหม
ใช่
ถ้าการกินเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่ากลืนล่วงเกินลำคอ
อืม
ถ้าเกินลำคอลงไปผิดหมด
อ้าวแล้วถ้าสมมุติว่าศีลมันแปลว่าปกติ
อืม
ปกติมนุษย์เขาไม่ฆ่าสัตว์กัน
อืม
ปกติมนุษย์เขาไม่ลักทรัพย์กัน
อืม
ปกติมนุษย์เขาไม่ประพฤติผิดในกามปกติมนุษย์เขาไม่โกหกกัน
อืม อืม
ปกติมนุษย์เขาไม่ขาดสติกัน
เขาไม่ดื่มสุรา
เขาไม่ดื่มอ๋อเขาไม่ดื่มสุรา
ไม่ใช่ไม่ขาด
โอเคโอเค
สติกัน
เขาเเลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงบาลีเลี่ยงบาลี
เออ
สรุปว่าผมก็ขาดแหละ
ใช่นี่เรียกว่าขาดทะลุด่างพร้อย
อ่าก็
มีความด่างพร้อยของศีลแม้มีสติสัมปชัญญะก็ตามแต่มีความด่างพร้อยของมันอยู่
อ่า คือเหตุที่พระพุทธเจ้าไม่ให้กินเหล้าเนี่ยเพราะพระพุทธเจ้าบอกว่ามึงกินแล้วมึงจะขาดสติ
ถูกต้อง มันจะนำไปสู่ความประมาท
ผม ซึ่งผมก็ไปตีความเข้าข้างตัวเองว่าถ้ากูกินแล้วกูมีสติกูก็โอเคนะ
ปัญหาคือมึงมีสติตอนไหน
เออ
แล้วมึงมั่นใจได้ไงว่ามึงกินเหล้าเข้าไปแล้วมึงจะมีสติได้ตลอดเวลามึงเดินขาเป๋หัวทิ่มหัวตำแต่บอกกูไม่เมา
อ่า อืม
อย่างเงี้ยคือเราไม่สามารถรู้ตัวเองได้ว่าสติสัมป
ไหนใครเมาอ่
เนี่ยใช่ไหม
อ่าครับครับครับ
นี่แหละปัญหาคือเราจะไม่รู้ตัวเลยแต่คนอื่นเนี่ยเห็นอาการเราแล้วตาเริ่มเยิ้มหน้าเริ่มแดงเสียงเริ่มเปลี่ยน
อืม อืม อ่า
มันไปหมดเลยอย่างเงี้ย
ครับ
แต่เราก็ยังยืนว่าเอ้ยเรายังมีสติอยู่แต่ความเป็นจริงอาการเราออกชัดเจนแล้วเพราะนั้นพระพุทธเจ้าเลยบอกว่าสติสัมปชัญญะเนี่ยต้อง
อ่า
100%
ต้องร้อย
ใช่คือเราสามารถทำทุกอย่างตามเหตุตามปัจจัยโดยไม่พลั้งเผลอในการทำผิดพลาดใดๆเลย
อืม
พระพุทธเจ้าจึงลงรายละเอียดไว้ว่าไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อย
ไม่ขาดไม่ทะลุ ศีลเนี่ยนะความเป็นปกติเนี่ยนะ
ใช่
จะต้องไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อย
ไม่พร้อยใช่ดังนั้นคนที่มีคุณธรรมตัวเนี้ยได้แบบหมดจดคือใครโสดาบัน
ครับ
เพราะฉะนั้นโสดาบันเนี่ยจะไม่ขาดทะลุด่างพร้อยในเรื่องนี้อีกแล้วแต่ ปุถุชนคนธรรมดายังมีความขาดทะลุด่างพร้อยเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นอย่างถ้าเรากำลัง มีชีวิตปกติอยู่ศีลสี่ข้อแรกครบถ้วนบริบูรณ์เลยแต่ดันไปเอาเหล้าเข้าปากสร้างความผิดปกติให้กับตัวเองทั้งที่ปกติไม่ต้องกินก็ได้แต่ดันไปเอามากินเพื่อให้เกิดความผิดปกติในร่างกายของตัวเอง
อ่า ใช่
ทีนี้ปุ๊บก็เลยขาดทะลุด่างพร้อยเลย
โอ้ยไม่เมาคิดงานไม่ได้โธ่
นั่นน่ะประมาณนั้นอ่ะมันก็จะหาข้ออ้างไง
นะ เอา หาข้ออ้าง
หาข้ออ้างคำถามคือทำไมคนอื่นรวยได้โดยไม่ต้องดื่มเหล้าก็สามารถประสบความสำเร็จหรือสามารถคิดงานออกได้
ครับ เขาอาจจะดื่มเปล่าอาจารย์เบียร์แต่เขาไม่บอกเรา
<laughs> มันอาจจะมีเป็นความด่างบางพร้อยขาดทะลุของเขา
อ่าฮะ อาจารย์เบียร์เริ่มสนใจทาง